จะเอ๋ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะพอให้ดูว่า ว่าอยู่ที่โรงเรียนนะ นักเรียนที่นี่มีอันจะกินกัน เพราะว่าขับรถมาเรียนกันทุกคนนะคะ โพสจะกลับบ้านแล้ว งั้นเดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเรียนนะ อันนี้ให้ดูว่า อ่า นักเรียนเขารอเปลี่ยนเวลาเรียนกันนะนะ ตอนแรกโพสว่าจะ ทำวิดีโอที่นี่ แต่ว่า ดูแล้วไม่น่าไว้วางใจอากาศ เพราะเนื่องจากว่า ฝนฟ้าอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ งั้นเดี๋ยว ไปโม้ที่บ้านละกัน เดี๋ยวจะโม้เรื่อง ชีวิตนักเรียนณวันนี้สัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ การบ้านตรุมตุมตุมเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเนาะ จ๊ะเอ๋ ว่าอยู่บ้านแล้วนะคะ ถอดเสื้อออกไปตัวหนึ่ง ยังเย็นน้อยหน่อยตอนนี้ แต่ว่า คงจะคุยข้างนอกไม่ไหว เพราะเนื่องจากว่า จะหนาวมากขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันในบ้านดีกว่าเนอะ อ่ะ พอเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วค่อยยังชั่วหน่อย คือ ตอนแรกที่ออกไปเนี่ย คิดว่า จะไหวไง อยากไปนั่งคุยข้างนอก กดว่าไม่ไหว มันเย็น มันเย็นน้อย แต่ถ้าเกิดคุยไปนานเนี่ย ก็จะหนาว <laughs> ก็เลยกลับมาในบ้านละกัน ก็จะเล่าเรื่อง เรื่องเรียนของโอ๊ตนะคะ เอา เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า คือโอ๊ตเนี่ย ตอนนี้มีทำงานกลุ่มด้วยนะ ก็เลยนึกถึง เคยอ่านเห็นโพสต์หนึ่งใน Facebook นะคะ กลุ่มเกี่ยวกับ ทุกคนที่เขา มาเรียน ที่ที่อเมริกาเนี่ยนะ ก็มีคนหนึ่งเขาโพสต์บอกว่าเขาอะ จะมีปัญหา เวลาทำงานกลุ่มเนี่ย จะไม่ค่อยมีใครอยากให้เขาเข้าร่วมกลุ่มด้วย ปาจำไม่ได้ว่าเนื่องจากเขาสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าสาเหตุอะไรอะนะ ทีนี้ เปาก็เลยมา มองถึงตัวเองไง ตั้งแต่เรียนมาว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเข้ากลุ่มเลยนะ จำได้แต่ว่าพอมีงานกลุ่มมาเนี่ย จะมีเพื่อนมา มาขอทำงานด้วยเลยอะ <laughs> <laughs> ดูดีไหม อ่ะ ครั้งแรกเลยก็คือในวิชาเรียน อี เอส แอล ภาษาอังกฤษ แต่โป๊เรียนภาษาอังกฤษแค่เทอมเดียวนะ ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ลงเรียนแบบเทียบภาษาเพื่อจะเรียนวิชาสาขาที่เหมือนกับ หลายๆคนน้องๆ เพื่อนๆเขาพูดกันนะนะว่าเออให้เรียนปรับภาษาอะไรอย่างเงี้ย ว่าไม่มีไม่มีปรับภาษานะคะ โป๊เข้าไปเรียนก็ได้คะแนนสอบของวิทยาลัย ก็เขาเรียก placement test นะของโบ๊ทอะแต่ของที่อื่นเขาเรียกไม่เหมือนกันหรอกนะ ก็ได้คะแนนอยู่ใน เลเวล สูงสุดที่ทาง college เขามีทางวิทยาลัยเขามี ในเรื่องของภาษามันก็เรียนแค่เทอมเดียวอะก็เรียนเป็น ระดับ advanced ที่เขาเรียกอะนะ แล้วก็มีเพื่อนที่เรียน ด้วยกันก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย แล้วก็อายุน้อยกว่า ก็มีเพื่อนสนิท คนหนึ่ง อายุสิบแปด ถ้าใครได้ติดตามเรื่องของโอ๊ตนะ จะ คงจะพอนึกออกจำได้คร่าวๆนะ ถ้าใครไม่ติดตามก็จะได้รู้ที่โบเล่าตอนนี้แหละนะ เพื่อนสนิทตอนนั้นอายุสิบแปด โบอายุสี่สิบกว่าแล้วนะ <laughs> ทีนี้พอทำงานกลุ่มเนี่ย เพื่อนเขาก็ไม่อยากทำกับใครหรอก เขาก็อยากจะทำอะไรกับป้าโอ๊ตแหละ เพราะว่าเราคุยกันรู้เรื่อง เนื่องจาก พื้นฐานความรู้ก็พอๆกัน เพียงแต่ว่าเขาจะเร็ว เพราะเขายังเด็ก แต่โอ๊ตเนี่ยจะไม่ได้แบบทันที เนื่องจากว่า ก่อนที่จะมา เรียนตอนเนี้ย เราก็จบมาตั้ง เท่าไหร่ล่ะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีแล้วอ่ะ มันก็จำไม่ได้อะนะ เยอะ ทีนี้อันนั้นก็คือหนึ่งอัน แล้วก็ เวลาทำงานกลุ่มที่เรียนที่เรียนกับเขา เขาส่วนใหญ่เขาจะลงทะเบียนเรียนภาษาอังกฤษ มันจะมีอีกเล่มหนึ่งหลังจากที่เราเรียน Advanced แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษบังคับสำหรับ นักเรียนที่เป็นนักเรียนต่างชาติที่จะเรียนสาขาต่อไป เขาก็ เขาก็ลงเรียนเวลาเดียววันเดียวกับโบ๊ทอีก จริงๆมันมีหลายหลาย session นะ หลายช่วงเวลา แต่เขาเลือกเรียนกับโบ๊ท เพราะเวลาจะทำงานกลุ่มเนี่ย เขาก็จะหันมาเลยว่า you ต้องทำกับ I นะ เขาเป็นคนพูดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเลือก กลุ่มไม่มีปัญหา ทีนี้พอ หลังจากนั้นที่มีทำงานกลุ่มอีกก็คือ เริ่มเริ่มเรียนวิชาสาขา วิชาถ่ายรูปก่อน เพราะตอนที่เข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ย เลือกเรียนวิชาถ่ายรูปเป็นวิชาสาขาหลัก ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเรียนทั้งหมด แต่พอ เรียนไปเรียนมาปรากฏว่าตอนเนี่ยโป๊เทอมสุดท้ายจะจบแล้ว โป๊ได้สามสาขา เรียนเรียนสามสาขาหมดเลยที่ทางแผนกเขาเปิดสอนนะ ก็ <laughs> อ่ะ ทีนี้งานกลุ่มนั้นเนี่ย โปก็ ไม่ได้เลือกอีก คอครูเขาให้กลุ่มให้หาจับกลุ่ม ก็จะมีเพื่อน เขาก็มา เออ ไอทำกับยูได้ไหม <laughs> เหมือนกัน คืออาศัยว่า โป๊ดอะเป็นคน ช่างพูดไง ภาษาอังกฤษไม่ดีเราก็ออกตัวให้เขารู้ก่อนว่าเออ คือ คือเวลาเข้าไปเริ่มเรียนแต่ละ แต่ละวิชาเนี่ย ส่วนใหญ่ เขาก็จะให้ ออกไปพูด ไม่ใช่แนะนำตัวเองนะ เพราะว่ามันไม่ใช่วิชาภาษาอังกฤษที่แนะนำตัวเอง เหมือนเวลา เวลาโอส อ่า โอสอนเพื่อนๆทาง Skype ก็จะอยากรู้ว่า ทักษะการพูดหรือภาษาอังกฤษของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง เพราะบางคน บางคนเขาถ้าเขาเก่ง อยู่ในระดับดีหรือเก่งกว่าโอ๊ตพิจารณาแล้วก็จะบอกเขาว่าเอองั้นให้เขาอะเป็นคนมาช่วยช่วยแนะนำเพื่อนเป็นหลัก คือจะไม่ คือว่าจะไม่แนะนำเขา แต่ถ้าเขา ยังไม่ค่อยแข็งแรงโบก็จะแนะนำเขาได้ไง ก็จะให้ เขาเริ่มจากการแนะนำตัวเอง เราก็จะพอ พอวัดได้ว่าเออภาษาอังกฤษเขาอยู่ระดับไหนอ่ะ ทีนี้ใน ที่พี่โบเรียนเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นลักษณะแนะนำตัว แต่จะเป็นลักษณะว่าก็จะมีงานมอบหมายงานแต่ละอย่างไป ซึ่งพอโปจะเริ่มตั้งแต่งานชิ้นแรก มันก็จะมีเป็นเริ่มเทอมมาก็จะมีงานให้ทำเลยนะ เขาก็ ต้องมีการแนะนำตัวว่าเราเป็นอะไรเป็นใครก่อน คือเขาจะฝึกความพร้อมสำหรับ เมื่อเราเรียนจบแล้วเนี่ย แล้วเวลาเราไปนำเสนอลูกค้าเราก็ต้องแนะนำว่าเออฉันเป็นใครคือใครมาจากบริษัทไหนชื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เขาก็ฝึกตั้งแต่แรกเริ่มเลย ทีนี้ พอถึงของโปเนี่ย วิชาที่เป็นวิชาแรกๆเลยเนี่ย เพราะเทอมแรกเราเราจะยังไม่รู้จักใครใครก็ยังไม่รู้จักเราใช่ไหมโปก็จะแนะนำตัวปกติ แล้วโปก็จะจะแถมท้ายว่า คือภาษาอังกฤษเนี่ยนะ มันเป็นภาษาที่สองของโป๊เพราะฉะนั้น เวลาถ้าเกิดโป๊พูดไม่รู้เรื่อง ก็ให้ ใจเย็นๆ คือให้อดทนกับโป๊นิดนึง ก็มีการแนะนำบอกได้ไม่เป็นไรนะ <laughs> ทุกคนเขาก็รับรู้ตรงนั้นไว้ ทีนี้พอพอเรียน วิชา ต่อไปเทอมที่สองเทอมที่สามเทอมที่สี่เนี่ย บางเพื่อนบางคนที่เคยเรียนด้วยกันก็เจอบ้าง บางคนที่ไม่เคยเรียนด้วยกันก็เป็นเพื่อนใหม่ก็จะไปเจออาจจะไปเจอที่เทอมต่อไปต่อไปอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกๆทุกๆวิชาที่โบเรียนเนี่ยในแต่ละเทอมก็จะมีเพื่อนที่ ที่เคยเรียนด้วยกันแล้วแล้วก็เข้ามาอีกเนี้ย ก็หลายคนแต่ว่า แน่นอนโบต้องเลือกคนที่คุยคุยกันรู้เรื่องที่เขาเข้าใจโบมากที่สุด เพราะว่า บางคนหลายๆคน พื้นฐาน ทักษะในการทำงานในสายงานโบเนี่ยนะเขา เหนือชั้นกว่าโบหลายชั้นเลยเพราะโบเนี่ยทุกอย่างเรียนใหม่หมดที่นี่เลยแต่ว่า โบมี อ่า มี concept ดีแบบฝีมือมันยังไม่เข้าขั้นนั่นเองแล้วก็ความเข้าใจก็จะค่อนข้างช้าเนื่องจากว่าเราต้องแปลงภาษาของเราใช่ไหมมันก็จะไม่ไวไงทีนี้ก็จะเลือกทำกับเพื่อนที่เขาเข้าใจเราแล้วก็พื้นฐานการทำงานผลงานค่อนข้างใกล้เคียงกันนะนะทีนี้ อ่าล่าสุดเนี่ยเทอมเนี้ยก็มีวิชากลุ่มเหมือนกันนะคะให้ทำอย่างน้อยสามคนถึงสี่คนเป็นต้นไป โป๊ก็ เจอเพื่อนที่เคยเรียนวิชาวาดรูปด้วยกันแล้วก็เรียนวิชาเทอมที่แล้วเรียนอ่าประวัติ ประวัติอะไรนะประวัติ graphic design มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็ยังเรียนอ่าวิชา Print Production ด้วยกันเทอมนี้ก็มาเจอเขาอีก ก็เลยพอแล้วก็มีเพื่อนเกาหลีคนหนึ่งเขาคงเขาก็เคยเขาสนิทกับเพื่อนคนที่ที่โบ๊ทเคยเรียนวาดรูปกับเขาสองสามครั้งนี่แหละเสร็จ พอครูบอกให้จับกลุ่มเพื่อนคนเกาหลีก็บอกว่าเออ I จะคู่กับ you นะเขาบอกหมายถึงเพื่อนคนนั้นนะโบ๊ทได้นั่งคู่กับเพื่อนคนนั้นก็ไม่ต้องหันแล้วบอกเขาก็เพื่อนอ่ะหันมาถามโบ๊ทว่าเออแล้ว you จะจะจับกลุ่มกับใครโบ๊ทก็บอกว่า I ก็จับกลุ่มกับ you ไงเพราะว่า I คุยกับ you รู้เรื่อง <laughs> I ก็ต้องหาคนที่คุยรู้เรื่องไงเขาก็ไม่ว่าอะไรแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งผู้ชายเขาก็มาเขาก็บอกว่าเออเนี่ยไอไม่มีกลุ่มอ่ะขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหมคือเขามาหาคนที่เขาเขาคุ้นเคยไงเพราะผู้ชายคนนั้นป๊อมารู้ทีหลังว่าเขาเขาเรียนชั้นเดียวกับกับเพื่อนที่โบ๊ทเข้า ที่โบ๊ทคุยกับเขานั่นแหละคือเขาเรียนชั้นเดียวกันเขาก็เลยมาแล้วก็ พอ มันมีเหตุการณ์ว่าเพื่อนที่เป็นคนเกาหลีอ่ะเขาได้ โรงเรียนที่ใหม่เขาจะลาออกจากที่นี่ก็เลยก็เลย drop วิชาไปเราก็ ไม่มีเราก็เหลือกันสามคนก็เริ่มทำเราก็นึกว่าเออเราจะทำกันสามคนปรากฏว่าเมื่อวานนี้วิชานี้ก็ไปเรียนอีกแล้วมีเพื่อนอีกคนเขามาอยู่เขาก็แบบมาขอว่าเออไอขออยู่กลุ่มเดียวกับยูได้ไหม <laughs> เนี่ย น้องคนที่เขามาขออยู่ด้วยเนี่ยนะคือโป๊ดเนี่ย ไม่อยากบอกว่าไม่ได้ไงเพราะว่า เห็นใจเขาอะเวลาหากลุ่มไม่ได้อะไม่ใช่เฉพาะเฉพาะนักเรียนต่างชาตินะนักเรียนอเมริกันด้วยกันก็เถอะหลายๆคนน่ะเขาก็ไม่ค่อยจะเข้ากับใครได้เท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำงานคนเดียวต่างคนต่างทำมากกว่าแล้วน้องคนนี้ที่ป้าโอ๊ตลังเลเนื่องจากว่าเวลาเขาทำงานคนเดียวอ่ะโอ๊ตเคยเรียนกับเขาอยู่ก่อนหน้านี้วิชาหนึ่ง เขาไม่เคยมาวันที่จะต้อง ส่งชิ้นสุดท้าย เขาเรียกวันอ่า วัน final วัน critique แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมาพูดในชั้นน่ะ คือเขาจะต้องส่งหลังนั้นหลังจากกำหนดทุกครั้งเลยก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ แล้วเขาจะช่วยเหลือไหม แต่ว่ายังไงซะ ตอนที่ให้คะแนนเนี่ย ครูเขาก็มีประเมินให้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยประเมินเพื่อนๆรายบุคคลด้วยเหมือนกัน ทีนี้โปก็เลยบอกว่าเออได้ พอเสร็จเขาก็ไปนั่งอีกที่หนึ่งแทนที่เขาจะมานั่งรวมกลุ่มเรา เพราะเรานั่งรวมกันอยู่สามคน แล้วตรงเก้าอี้ตรงนั้นมันก็ว่างอยู่เขาก็ไม่มา อ่าน้องสองคนที่เขาอยู่ในกลุ่มว่าเขาก็คุยกันว่าเออเนี่ย ดูสิ บอกว่าให้อยู่ในกลุ่มเราแล้วชีก็ไม่เห็นย้ายมาโปก็บอกเออสงสัยชีใช้ คอมพิวเตอร์เสียบปลั๊กชาร์จมั้งเพื่อนน้องอีกคนก็บอกตรงนี้ก็มีปลั๊กแล้วเราก็ไม่พูดกันไงแล้วพอสักพักหนึ่ง เขาก็ หันมาคุยกันสองคนคือน้องผู้ชายเขาก็บอกกันว่าเออเนี่ย เราทำกันไปแล้วอะแล้วแบบจะรับชีเข้ามาในกลุ่มเหรอ น้องผู้หญิงก็พูดมานั่นสิเออไอก็คิดอยู่ว่าจะเอาชีเหรอจริงๆไอก็ไม่อยากเอาโป๊ก็เลยบอกว่า ไอก็ไม่อยากเอาหรอกนะแต่ว่าไอไม่อยาก say no ให้ชีเพราะว่าชีมาขอเข้ากลุ่มแล้วเรานึกถึงว่าเออเวลาเรา เราก็หากลุ่มเข้า ถ้าเวลาเราเราไม่มีกลุ่มเข้าอย่างเงี้ยมันก็ลำบากใจใช่ป่ะคือเขาอาจจะรู้สึกว่าเออคือตอนที่เรียนวิชาก่อนหน้าโพสคุยกับเขาบ่อยชอบถามเขาว่าเออเป็นยังไงงานเขาเป็นยังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็คงรู้สึกว่าเออสื่อสารกับโบทได้สบายใจอย่างเงี้ยสะดวกใจเสร็จปุ๊บ ก็ถึงคราวครูถามใครไม่มีกลุ่มให้ยืนขึ้น ทุกคนก็ยืนก็มีผู้ชายอยู่สี่คนในห้องมีสามสิบคนนะ เพราะว่ามีเยอะคลาสนี้จัดว่าเยอะมากเลยนะสามสิบคนเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นเด็กที่จบไงแล้วมันมีแค่ session เดียวก็เลยอัดอยู่ในเนี้ยที่เรียนเรียน สองเอ่อเรียนหกโมงเลิกสี่ทุ่มนะคลาสเนี้ย เอ่อ น้องเขาก็ยืนแล้วโบก็หันไปเพราะว่าไอ้น้องสองคนในกลุ่มท่าทางเหมือนไม่อยากให้เขาอยู่ในกลุ่มอะแล้วโบเป็นคนตอบแบบตัดสินใจไปแล้วคนเดียวอย่างเงี้ยโบก็เลยพูดกับเขาบอกว่าเออ ไอไม่แน่ใจนะว่าจะให้ยูอยู่ในกลุ่มได้หรือเปล่าเพราะว่า ไอเริ่มทำกันไปแล้วแล้วยูเพิ่งมา แล้วแล้วสองคนนั้นเขาก็แบบ อึ้งอ่างอึ้งอ่างก็ไม่รู้จะพูดอะไรคือคือถ้าพูดไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะเสีย เสียใจไปเลยใช่ป่ะแล้วเขาก็ต้องไป อาจจะครูอาจจะมอบหมายให้เข้ากลุ่มไหนสักกลุ่มนึงอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเขาก็เลยมีว่าเออเนี่ยเขามีรายชื่อรายชื่อที่ไปเลือกมานะที่มีกันว่าให้ไปเลือกว่าเออแล้วเดี๋ยวมาตัดสินใจว่าเราจะทำองค์กรไหนเขาบอกเขามีนะก็เลยยื่นให้น้องผู้ชายน้องผู้ชายเขาก็บอกว่าเออชีมีกลุ่มที่เราเลือกไว้เหมือนกันโอเคงั้นก็ได้ <laughs> พอดีเลือกใจตรงกันแล้วก็เลยทุกคนก็เลยยอมรับว่าเออให้ชีเข้ากลุ่มได้ตอนแรกแบบก็โปก็คุยกับกับน้องผู้หญิงว่า ไอไม่อยาก say no อ่ะมันลำบากใจนะแบบเดี๋ยวชีจะเสียใจอ่ะแล้วมันมันเข้ากลุ่มมันก็ไม่ได้ ไม่ได้รับกันง่ายๆไงเพราะแต่ละคนเขาก็จะรู้จักเลือกกันแต่น้องเขาไม่ค่อยไม่ค่อยไป สุงสิงกับใครอ่ะเห็นมาเรียนแล้วก็ไม่คุยกับใครหลังจากนั้นก็กลับเงี้ย น้องผู้หญิงเขาบอกเออ ไอก็พูดไม่ได้เหมือนกันถ้าชีถามไอก็คงตอบโอเคเหมือนกันแหละสรุปก็เลยให้เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน <laughs> เออก็ไม่ก็โอเคหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ลองดูว่าเออจะจะเป็นยังไงอะนะ ทีนี้ ป้าโอ๊ตมีความเห็นความแตกต่างเลยนะกับวิชาวิชานี้มันคือวิชาสาขาทุกคนทำอะไรอะไรรู้หมดใช่ป่ะรู้ว่า ทำได้หมดเพราะมันเรียนผ่านมาแล้วจนมันจะจบแล้วไง แล้วสาขามันก็จะมี ออกแบบเว็บเขียนเว็บมีถ่ายรูปทำวิดีโอแล้วก็มีออกแบบโฆษณาพวกใช้งาน โปรแกรม กราฟิกต่างๆที่เราเรียนนะมี Illustrator Photoshop มีสาม สามสายทีนี้ พอเข้ามาจัดกลุ่มได้แล้วก็ตกลงกันว่าเออเราจะทำอะไรบ้างจะทำโปสเตอร์จะทำใบปลิวจะทำเป็นโปสการ์ดหรือว่าจะทำเว็บเงี้ยซึ่งเว็บเนี่ยมันหนีใครไม่ได้มันต้องเป็นป้าโอ๊ตไงเพราะป้าโอ๊ตจบจบสามสาขาควบแต่น้องๆเขาจบคนละหนึ่งสาขาซึ่งทุกคนสามคนสาขาเดียวกันเลยคือ Advertising Design แต่ว่ามันสามารถจะทำถ่ายรูปทำวิดีโอควบไปได้เพราะมันมีเรียนตรงนั้นนะมันก็จะช่วยในเรื่องโป๊ก็ไม่ต้องทำทั้งหมดเพราะโป๊โป๊บอกเขาว่า คือไอจบสามสาขามันก็จะแบบ ขอ ในของเรามันก็ต้องทำครอบคลุมหมดเพราะว่าครูเขาบอกว่างานที่เราทำออกมามันต้องครอบคลุมสาขาที่เราจบเพื่อนๆเขาก็โอเคนะเขาก็เขาก็รับได้ก็เพราะว่าเวลาทำมันก็ต้องทำหลายๆอย่างทีนี้ครูเขาก็กำหนดว่าแต่ละคนเนี่ยต้องทำอย่างน้อยสองชิ้นโอ้โหกลุ่มโบ๊ทนะไอทำนั่นได้ไอทำได้โหแต่ละคนก็ทำได้แบบทุกอย่างเลย <laughs> แย่งกันก็เลยทำให้นึกถึงวิชาก่อนหน้าคือวิชาจิตวิทยาเทอมที่แล้ว มีน้องสองคนทำเดินออกนอกห้องไม่มีใครพูดเลยว่าใครจะทำอะไรเพราะว่าต้องเป็นคนจัดแจงไงพอมาเทอมตอนนี้ปอก็เลยแบบตอนแรกก็แบบเป็นคนจัดแจงก่อนว่าเออเราทำอย่างนี้อย่างนี้แต่พอมาตอนนี้ไม่ต้องแล้วรอดีกว่าเพราะว่า เวลาคุย ว่าที่ครูมอบหมายมาอย่างเว็บทำเว็บมันต้องทำขึ้นมาให้เห็นเป็นเว็บจริงๆเลยไหมแล้วก็ทำโปสเตอร์ต้องไปสั่งไหมหรือว่าทำใบปลิวต้องไปทำออกมาเลยไหมอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจอ่ะก็ถามโบก็ถามครูแล้วนะครูก็อธิบายให้ซะยืดยาวเลยแต่โบก็ยัง ยังได้ไม่เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีว่าตกลงอ่ะคือเขาเข้าใจพูดมาเข้าใจแต่แบบพอมันสรุปแล้วว่าเอ๊ะตกลงมันต้องทำจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แล้ว คิดจะถามให้ครูอธิบายอีกตัดสินใจไม่ถามดีกว่าที่ไม่ถามเนี่ยไม่ใช่ว่า กลัวว่าครูจะรำคาญนะไม่ใช่นะเพราะครูคงไม่รำคาญหรอกแต่แต่กลัวว่าเขาพูดมาอธิบายมาเราก็จะไม่เข้าใจอีกไงก็เลยรอเอาไว้ถามเพื่อนดีกว่าเพื่อนมีเพื่อนที่เขา เขาคุยกับโบ๊ทรู้เรื่องอะเพราะเขารู้ว่าโบ๊ทอะไม่ค่อยเข้าใจละเอียดว่าตกลงมันยังไงกันแน่อย่างเงี้ยแล้วมีเพื่อนคนนี้เขาเรียนกับเขาหลายหลายวิชาแล้ว เขาตอนนี้อาศัยรถโบ๊ทกลับบ้านคือมาส่งเขากลางทางใกล้ๆแล้วเขาก็นั่งรถเมล์ต่อไปเพราะว่า ก็เรียนด้วยกันแล้วเขาจะถ้าเกิดเขารอรถเมล์จากโรงเรียนเลยอ่ะมันจะมันจะช้าไงมันจะดึกกว่าอีกเพราะรถเมล์มันมาตามเวลาไงเพราะเวลาที่เลิกมันอาจจะไม่มีรถเมล์เขาก็ต้องรอไปอีกเนี่ยก็เลยติดรถโบ๊ทมาแล้วก็มาส่งเขา เขาก็ อธิบายให้แล้วพวกก็รู้ว่าเออ ตอนนี้เห็นมุมกว้างขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้ใช้กล้องที่โทรศัพท์และ วิดีโอกล้องวิดีโอก็ถ่านหมดนะคะ ก็เมื่อกี้พูดถึงว่า เพื่อนน่ะที่ติดรถโบ๊ทกลับบ้านเนี่ย เขาก็อธิบายให้แต่ โบ๊ทพบว่าไอ้สิ่งที่โบ๊ทไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยทำให้นึกว่าเออมันก็มีคนนักเรียนอเมริกันกันเองอ่ะเขาก็ไม่ได้แน่ใจทั้งทั้งหมดเหมือนที่โบ๊ทไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เกี่ยวกับความไม่เข้าใจด้านภาษาเท่านั้นแล้วนะ มันเป็นความไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูต้องการ เหมือนกันเพราะว่าในห้องเนี่ย มีช่วงหนึ่งที่ครูเขาให้ให้พวกเราในกลุ่มแบบคุยกันปรึกษากันนะนะ ครูเขา คือเขามาอยู่ตรงข้างๆโบ๊ทพอดีเนื่องจากว่าตอนที่โบ๊ทถามเขาแล้วเขาก็ตอบคำถามเรียบร้อยเสร็จเขาก็เลยเออมานั่งตรงนั้นเพราะว่าแล้วเขาไปเอาเขามีเอาเอกสารเอา portfolio ของนักเรียนที่จบไปแล้วมาวางไว้ให้ทุกคนดูด้วยนะเขาก็มานั่งแล้วก็เผื่อนักเรียนถามอะไรเขาก็จะตอบ ก็มีนักเรียนเดินมาถามเขาหลายคนอยู่ว่าเออไอ้ concept เนี่ยที่ you ต้องการเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงแล้ว ไอ้เว็บเนี่ยมันต้องทำนั่นไหมไอ้นั่นมันต้องทำอย่างนี้ไหมคือทุกคนน่ะเขาถามเขาถาม ในสิ่งที่โบสงสัยเหมือนกันโบก็เลยเออเว้ย มันไม่ใช่เราคนเดียว <laughs> นึกว่าเราเป็นไม่เข้าใจเพราะว่าภาษาไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มันก็ทำให้ค่อนข้างมึนตึ๊บได้เหมือนกันนะแบบคุยกันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยอ่ะเพราะมันต้องคิดแล้วแล้วเหมือนแบบเราทำในกลุ่มอ่ะโบก็พยายามบอกเออ concept เราคืออะไรเพื่อนน้องๆสองคนก็บอกเออ concept ว่ามีอยู่ไม่ต้องห่วงแต่เขาเริ่มไปกระจายกันแต่โบ๊ทคิดว่ามันจะต้องแบบ อ่าให้แคบลงมาเพื่อเราจะได้ออกแบบอย่างยกตัวอย่างว่าเราจะออกแบบ ตัวใบปลิวถ้าเราไม่ให้มันแคบลงอ่ะมันจะก็จะไปกระจัดกระจายหมดเราแคบลงจะได้รู้ว่าเออเราจะออกแบบใบปลิวเนี่ยเพื่อให้ได้จุดวัตถุประสงค์อะไรขึ้นมาไง เออเพื่อนก็บอกโอ้ยโอ๊ตยูไม่ต้องไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสบอก โบก็บอกว่าอ๋อ I ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ I พยายามที่จะแบบให้มันให้มันน้อยลงเราจะได้ไปในทางที่ถูกอะไรประมาณเนี้ย สรุปสุดท้ายโบคิดว่าเออน้องเขาน้องเขาก็ ตั้งใจทำแล้วก็คือให้ เขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ คือเขาอะ มีความเอาใจใส่แล้วก็ร่วมมือเต็มที่อะมันก็เลยเอองั้นเราคอยรับรับคำสั่งแล้วกัน <laughs> คือในกลุ่มอะเขาครูบอกว่าต้องมีคนหนึ่งที่ครูเขาจะติดต่อได้แล้วก็ถามอัปเดตข้อมูลได้ว่าเออเราอะกลุ่มเราทำถึงไหนแล้วเพราะเราต้องอัปเดตกันทุกสัปดาห์ไง ครูเขาเดินมาถามว่าอาโอ๊ตกลุ่ม you มีใครบ้าง เสร็จปุ๊บก็บอกว่าแต่คนติดต่อไม่ใช่ I นะ เป็นคนนี้ เพราะถ้าติดต่อ I เนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องความเข้าใจ เพราะว่า I อาจจะเอามาถ่ายทอดได้ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นติดต่อคนนี้แล้วกัน <laughs> เออสนุกดี ก็เวลาทำงานกลุ่มอ่ะ ก็ ค่อยๆคิดแล้วก็ ทำในสิ่งที่เราทำได้อะเนอะก็ค่อยๆทำกันไปนะคะ ซึ่งตอนนี้พวกก็รอรอดูว่าเออจะต้องทำอะไรบ้าง ก็จริงๆก็อยากจะวางแผนล่วงหน้า เพราะว่ามันจะมีงานที่ซ้อนกัน เขาเรียกเขาเรียก overlap อะคือมันจะมีงานเก่าแล้วก็มีงานใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆคืออย่างงานกลุ่มอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่สัปดาห์เดียวแล้วเสร็จไงนู่นต่อมันกำหนดส่งสัปดาห์เริ่มสัปดาห์ที่สองกำหนดส่งสัปดาห์ที่สิบเอ็ดเนี่ยแต่ว่าในระหว่างระหว่างนั้นเนี่ยเราจะต้องมีผลงานอัปเดตให้ครูดูตลอดเลยว่า ตอนนี้นะทำถึงนี่แล้ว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 อย่างเงี้ยอย่างเช่นครูบอกว่าถ้าทำวิดีโอเราก็ต้องมี storyboard ให้ครูดูว่าเออตอนนี้ทำอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าแบบ สั่งปุ๊บแล้วไปเจออีกทีตอน ตอนที่กำหนดส่งเลยไม่ใช่นะ ที่นี่เขาจะดูเป็นระยะระยะว่าเออตอนนี้อยู่ทำถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว เพราะว่าเขาจะได้มีการแนะนำให้เราว่าเออมันควรจะปรับปรุงตรงไหนนะคะ ทีนี้กลุ่มของโอ๊ตเนี่ย จะต้องทำทั้งเว็บ ทั้ง รูปวิดีโอแล้วก็ทั้งออกแบบโปสเตอร์ หรือใบปลิวหรือโปสการ์ดต้องทำทั้งหมดเนื่องจากว่าโปสนี่แหละเป็นตัวเหตุ คือน้องสามคนเนี่ยในกลุ่มเขาจบสาขาเดียว แต่โบดันจบสามสาขาควบกันไงแล้วงานเราเราต้องควบคุมหมด แต่มันมีเพื่อนโบอยู่กลุ่มหนึ่งสี่คนเลยนะเขาจบสามสาขาทั้งสี่คนเลย <laughs> มันก็โอเคทำได้ทุกอย่างใช่ป่ะทีนี้ ไอ้ที่ทำเว็บเนี่ยมันก็หนีโอ๊ตไม่ได้ เพราะว่ามันมีโอ๊ตคนเดียวที่จบมัลไทมีเดียด้วย มันก็เลยต้องทำเว็บ ส่วนอื่นๆเนี่ยมัน overlap กันได้ว่าไม่ต้องทำอย่างเขาจบ advertising design เขาสามารถจะออกแบบใบปลิวหรือโฆษณาให้คนอื่นทำก็ได้ มันก็จะครอบคลุมในส่วนที่โบจบเหมือนกัน และอย่างวิดีโอ กับถ่ายรูปให้คนอื่นทำก็ได้ แต่ว่าเราต้องมีส่วน ทีนี้ มันก็จะอยู่ในในส่วนของว่า หนึ่งคนในกลุ่มแต่ละคนต้องทำผลงานออกมาอย่างน้อยสองชิ้นหรือสามชิ้นแล้วแต่โบก็อันนี้โบมีเว็บหนึ่งอันแล้วแล้วก็ต้องหาว่าเออจะทำอะไรอีกชิ้นหนึ่งทีนี้แต่ละคนน่ะเขาก็จะมีเสนอว่าเอออย่างโบทำเว็บมีน้องอีกคนหนึ่งอ่ะเขาเรียนเขาเรียนพื้นฐานเว็บอยู่เล่มหนึ่งเขาก็บอกว่าเออไอช่วยได้เนี่ยเขาก็จะมาช่วยเหลือรู้สึกดีว่าเออเขาเขาช่วยอ่ะเขาให้เขาให้ความใส่ใจงานกลุ่มกันเนี่ยอันนี้คือแบบในสาขาซึ่งมันผิดจากวิชาที่เคยทำไปแล้วอย่างเช่นวิชาจิตวิทยาศาสตร์เทอมที่แล้วโบต้องเป็นคนจัดแจงต้องเป็นคนตามต้องเออดูทำถึงไหนแล้วยังไงทุกหมดเลยพอตอนเนี้ยตอนแรกโบก็แบบยังไม่รู้ว่าน้องๆเป็นไงโบก็แบบเจ้ากี้เจ้าการก่อนไง <laughs> จนน้องผู้ชายเขาอาจจะคิดว่าเออทำไมยายคนนี้แบบว่าเจ้ากี้เจ้าการน่ารำคาญ <laughs> แต่ตอนนี้รู้แล้วเราก็มันก็จะเงียบๆก็รอรอในกลุ่มว่าเออเราจะตัดสินใจว่าใครจะทำอะไรยังไงบ้างก็ ดีหน่อยเพราะยังไงวิชานี้มันก็ต้องจบอะนะแล้ว แล้ว โบก็บอกน้องๆว่าเออไอจะไม่กดดันใครนะแต่ว่า ขอให้ทำให้ครอบคลุมสาขาไอสามอันเลยก็แล้วกันแต่ว่าคะแนนอะถ้ามันได้ไม่ดีไอโอเคนะอยู่จะได้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลแต่ว่ารู้ว่าคือทุกคนนะเขาต้องการ A ไงเพราะเพราะโบบอกว่าโบไม่ซีเรียสเรื่องเกรดนะจะได้ A B C อะไรก็ได้ขอให้จบแต่ไม่ใช่ตกนะแต่น้องอีกคนนึงเขาบอกว่าไม่ได้สิเขาอะต้องได้ A <laughs> เพราะฉะนั้นโบก็เลยบอกว่าใช่แต่ที่ที่ความหมายที่บอกหมายถึงว่าไอจะไม่คือจะไม่ เอา ความคิดของไอว่าไอจะทำแบบนี้อย่างนี้เฉพาะไอคนเดียวไม่คือไอจะตามอยู่ถ้าอยู่เห็นว่ามันไม่ดีมันต้องปรับปรุงไอก็จะปรับปรุงเพราะว่าอยู่จะได้ได้เกรดที่อยู่อยากได้นะบอกไออะสบายมาก easy person <laughs> เอาล่ะโอเคงั้นก็เล่าแค่นี้นะคะวันนี้ใครที่เรียนนะคะ ก็ให้กำลังใจกันนะคะอย่าท้อนะถ้าไม่เข้าใจ ไปหาครูนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสื่อสารกับครูให้รู้เรื่องแล้วเวลาเรียนก็เวลาเรียนนะไม่ใช่เรียน <laughs> เวลาเรียนก็พยายามจับใจความให้ได้คำศัพท์รู้ความหมายไม่หมดทุกคำไม่ใช่ปัญหานะคะพยายามจับใจความให้ได้ว่ารวมๆมันคืออะไรนะคะแล้วก็ไปคุยกับครูให้เข้าใจนะคะเอาละไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ